หายแม่ง
ไปไหน ไปไหน
คือส่องอะไรกัน
งานโดนเมทิ้งเหรอ
ยังไม่มีอะไรยิงจะเป็นยังไง
นี่หามแข็งแกร่ง โคตรพออ่ะ
ชายผู้หำเค้กเกิดที่สุดในห้องไง
กำไดใครก่อ
กำหำกำดอกชักเบา เบิกใกล้ๆแหน่ มองไม่เห็นวะ
มึงมาถ่ายรูปกูทำไม มึงจะเอาไปส่งในช่องมึง
อืม
เพื่อนฉันชอบ
ยาบ้า
แล้วเรามานั่งทำอะไรตรงนี้
นั่นเล่นไง
ไป100 บาทแล้วตอนนี้
ไปฝั่งโน้นไหม
เช้าก็ซื้อไปยิงโคตรเยอะไป100 บาทนะ
ไป ไป
อะไร
ไปฝั่งโน้นป่ะไปฝั่งอะฝั่งที่กรอกน้ำอะ
ลูกไปก่อนก็ได้แล้วของไปตาม
อ๋อ
เพื่อเราจะไปซื้อ
ไปยึดขนมปัง
ไปขนมปัง แล้วกล้องตามติดชีวิต
ทำได้ใครก่อทำดอยชักว่าว
มันตอนนั้นจะมีคนอยู่อ่ะ
สาว
ไม่มีพี่ที่ขึ้นรถรับส่งกับกูด้วย
แต่ตอนนี้ความรู้สึกแปลกๆฮะ
ฮะ
มีคนมาจีบมึง
ฮะ
มีคนมาจีบมึงด้วย
ใครวะ
งั้นมึงบอกเมื่อกี้
ใคร
กูได้ยินมึงบอก
ไอ้เหี้ย
มีคนมาจีบมึงด้วยเมื่อกี้มึงบอกกูได้ยิน มึงถ่ายคลิปทำไม เพื่อ
ชีวิตประจำวันในโรงเรียนไงเพื่อน
เอ๊ะกูโตเลย เย็ดขนมปัง <laughs> เย็ดขนมปังนี่มึงถ่ายคลิปจริงป่ะเนี่ย
จริง
มึงจะถ่ายเพื่อ
ไม่รู้
มึงเพื่อ
มาเพื่อ
ตรงนี้ แต่ก่อนตรงนี้เคยเป็นเวทีไง
ร้อนไอสัตว์
เพื่อน
ฮะ
ตรงนี้เคยเป็นเวทีเหรอ
มั้ง
เอาทำไม
ไม่รู้
มึงถ่ายคลิปเพื่ออะไรก่อน
เพื่อไปลงช่องกูไง
มึงยังไม่ได้กดถ่าย
กดและซาด
4คูณ2เหรอ เคยเห็นแต่4คูณ4นี่4คูณ2 ที่สอง16
<laughs>
ปียกกำลังสองไอสัตว์มึงหลอนอะไรเนี่ย
ไป เอาหายไปเลยเอา ไปหายอาม มันไม่มาดอก ไม่มาหรอกกูไม่เห็นมัน
ลงช่องอะไร ยูทูบเหรอ
อืม
ไม่แต่ไก่ข้าวให้ดูมันเอาไปใส่ที่เราเดียว
คอนเทนต์ไงเพื่อน
ไม่รู้จะมาลงยังไงแล้ว ก็แค่เอาของมาแบบปกติเรามันชั่วโมงก็ใช้ชีวิตได้อยู่
เบิ่งหน้าแน่เบิ่งหน้าแน่
อามกินด้วย
เออชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอ้าว
มึงแต่น้ำจิ้มมาเยอะกว่ามึงกลัวน้ำจิ้มหมดเหรอ
อ้าวชิ้นหนึ่ง
มันมีน้ำจิ้ม
ชิ้นหนึ่งด้วย
ชิ้นหนึ่ง
จ่ายมา10 บาทคนละ10 บาทเดี๋ยว
ไม่ ไปละ
อะไรวะเนี่ย
ไอ้กูกินกินอย่างนั้นเลย
เอ้ยอร่อยดีว่ะ
ก็อร่อยเนาะ
ทำไมกินครั้งแรก
ไม่ กูกินบ่อยแล้วแต่แย่งเพื่อนกินอร่อยเสมอ ไป
เนี่ยเป็น
ไม่แหละ
ถ่ายหน้าหน่อยครับเฮ้ยอย่า ไปกลับห้อง ชีวิตประจำวันโรงเรียนก็งี้
เดี๋ยวกูคิดก่อนกูซื้อไปกี่บาทแล้ว ตอนเช้าซื้อไป5 บาท
ถ้าถามมึง
เออใครถามมึง
คิดก่อน
มึงคิดมึงสมอง
เออ
มึงใช้หำกินเหรอ มึงไปเขียนชี้ไปที่
<laughs>
ว่าหามึงมีสมองที่สอง
นี่กัญชา
ทำให้อามีความคิด
อ่ะ
มีสมองที่สอง
ใช่ ใช่เลย
อ๋อมึงก็
ถ่ายสัก 20 นาทีแล้วค่อย
ดีมาก มึงเลยจอมโจรหาคน
ถ่ายสัก20 นาทีแล้วค่อยเอาไปลง คลิป20 นาทีอะ YouTube ชอบ คลิปเป็นชั่วโมงไม่ค่อยมีใครดู
ใครจะมานั่งดูอ่ะ
พี่จะไปที่ไหน
ฮะ อะไร
พี่จะไปที่ไหน
ขึ้นห้องไงเลยจะให้กูเดินรอบโรงเรียน
เดี๋ยวโรงเรียน
ก็ได้นะ
เอาปะล่ะ เดินเล่นอ่ะ เอาไปไหน กินแล้ว
ยังไม่กิน
แย่งลูกชิ้นในอาร์มกิน
ยังไม่กินข้าว
ไปไหนดิ
ไปทางนู้น
อ่ะไปสนามบาส
ถ่ายแล้วมึงจะส่งลงกลุ่ม
เออกูจะถ่ายส่งลงกลุ่ม
มึงส่งได้เหรอคลิปมึง
เออเดี๋ยวกูตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็ส่งลง
เอาตัดรูปกูออกให้หมดเลย
ไม่ กูเอาออก ไม่ ชื่อ <laughs> ลูกใครวะ
ฮะ ไหน มาหอ
ลูกใครวะหมอ
มึงเพิ่งเห็นอ่ะ
เออ เหี้ย
นี่เขาว่า
ฮะ
นี่เขาว่า
เออ
อะไร
ไอ้มาถ้าจะทำไลฟ์สดทำไงทำไลฟ์สด
หัวเราะคนจีน
ทำไม่ได้ ช่องกูยังทำไม่ได้
แล้วรู้วิธีทำไหม
รู้ ขอแค่ช่องมึงประมาณ1,000 ซับขึ้น ก็ได้ละ มาทำไมวะ
เกี่ยวด้วยวะ
เออ คือคนดูมันต้องเยอะในระดับหนึ่งอะถึงจะสามารถไลฟ์ได้
สองคนได้ไหม
ฮะ
สองคนได้ไหม
เออ มาทำไม ไปเตะ SME
ไหนเอ๊ะ
ไปเดินเล่น ไปเดินด้านหลัง
เห็นแล้ว
กูรู้ว่าห้องเพื่อนมึงอยู่แถวไหน
แถวชั้น2
ชั้นสองเหรอ มีชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งก็ข้างล่างไง ล่างสุดอ่ะ
ชั้นสองอยู่ทางนี้เกือบสุดไหม
ประมาณนั้น
พาขึ้นไปดูหน่อย
ให้กูถ่ายคลิปไป
เขายินยอมเหรอมึงไปถ่ายครับ
ยินยอมไม่ยินยอมช่างแม่งมันกูจะถ่าย สัก10 นาทีค่อยกดหยุด
กูกลับห้องแล้ว
แล้วมาตามติดชีวิตไอ้อาร์ม
มาแล้ว
ไป ดึงกลับห้องไป ติดหน้าใครช่างแม่ง
กูหนักนะกูต้องถ่ายรูป
ไม่ยอม เฮ้ย ไอ้ชิ้นนี่ก็เดินเลี้ยวจังเลย เพื่ออะไรอาร์ม เพื่ออะไร ลากเข้าไปเล่นในห้องสมุด คนละ5 บาททั่ว ถ่าย ตามติดชีวิตไอ้ไก่
ถ่ายไปดูด้วยไปถ่ายไปดู ยังไงครับ
ไม่
ไป
ไอ้อาร์มมึงไปซื้อกับใครมา
ไม่รู้อะไรไปมาไปด้วย ไปกัน จะไป ถ้าคุณจะไปแล้วมึงจะไปตาม
ไอ้ไก่ โอ้ยมา อาม มา
โอ้ยอย่าดีก็โก้แม่งอันนี้ก็ว่าแม่งนี่อ่ะ ไม่ใช่ ไม่อ่ะนี่ครับเรามี เลยไปทางไหนอ่ะ คุณรอม่วน ไอ้ยามัวสาวเลยเหรอ
ไอ้กันไปไหนไม่รู้
โทรศัพท์มันล็อก กูไม่ได้ทำ มันทำเอง
ขอดูหน้าหน่อยครับ
มันลืมรหัส
พูดสักคำเลยมาครับพี่
คุย
ฮะ
คุย
เฮ้ย